สำหรับวันนี้มาชมท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ สาม มีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลของทางสวนนะครับ ทุกระยะเวลาทางสวนตัดนะครับ ก็จะมีการนำท่อนพันธุ์ส่วนหนึ่งนะครับ มาทำการบ่มเอาไว้เพื่อดูอัตราการงอก สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สั่งท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลหรือหญ้าทุกๆสายพันธุ์ของทางสวนไป ถ้าเป็นไปได้นะครับ แนะนำให้บ่มก่อนทุกครั้งก่อนการปลูก ด้วยเหตุผลก็คือมันจะช่วยทำให้อัตราการงอกนะครับ เพราะว่าเราบ่มแล้วเขาเกิดรากแล้วนะครับ แตกยอดออกมาใหม่แล้วเรานำไปปลูก มันก็จะทำให้อัตราการงอกเนี่ยสูงมากนะครับ ทีนี้ถามว่าเราบ่มแล้วมันจะงอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม จากที่ทางสวนทดลองนะครับ ทุกครั้งเวลาบ่มอัตราการงอกเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอใช้คำว่าเกือบละกัน เพราะว่ามันก็อาจจะมีที่งอกช้าหรือไม่งอกบ้างนะครับ